อะไรคะ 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 ทำไมต้องใส่สีเขียวคะ พูดสิ
วันนี้สีมงคลคือสีเขียวค่ะ เนื่องจากได้สีเขียวหนูก็เลยเสร็จเร็วเลยในวันนี้
เสร็จเร็วเหรอคะมาตั้งแต่กี่โมง
แล้วคนข้างๆอะคะ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอันนี้อยากเป็นแบบดักมันจี้ you know
โอ้
ขอให้เป็นได้ถ่ายไวๆขอให้เป็น
วันเกิดเราวันเกิด
ขอให้เรื่องดงดอกไม้ดังมากเรตติ้งสิบสองยี่สิบ
เมื่อกี้นี่แฮปลั่นไปด้วยนะแฮปแฮปตีไม่ทันเลยอ่ะ
คุณพงษ์คะนี่ขโมยรถมา
ขโมยรถคุณขโมยรถเข้ามาหรือเปล่าคะ
ที่ปลดล็อกอยู่ไหน ปลดล็อกอยู่ไหน
จับได้แล้วค่ะว่าคุณขโมยรถเข้ามา